เกิดปัญหาแล้วครับ ฝนตกหนัก ฝนตกหนักครับ งานเข้า อยู่ยังไงแล้วเนาะทีนี้ ทีมงาน
ครับผม
เพลงไหน
เป็นยังไงครับ ใส่อึ้งครับ ใส่อึ้งพอดีเลย
ใจเอื้องดิ โอ้โห ฝนตกหนักเลย
รถบ่ติดเป็นได้ไหนเนาะ
เป็นหยังก่อนครับ ฝนตกหนักเลย ที่บ้านโคกล่ามครับตำบลโคกล่ามจตุรพัฒน์พิมาน101พวกเราทีมงานสายมันสาเกตนครครับ จบเกมครับวันนี้ หนาวไหมเนาะน้องมิชลินเรา เพลงไหนป๋า
โอ้ยนี่แก่แน่เลย
ฮะ
ไม่แร่เลย
แก่แร่เลยบ่ เพลงสั่นนอกป่ะเนี่ยเนาะ
ฟ้าเราเปล่าอะไรดินเต็มออกมาแล้วบอกว่า
ถามเป็นเศร้าแน่อันดินเต็มกระบะเลยคือปาดออกมาก็เลย
เอ๊ะดินมาแล้วไหนล่ะ ดำมันเลยไปเลย
เขาแมนว่ามันโล่งหมดแล้ว
นั่นแหละ มื่นตกเลย วางไข่บีบแกอย่าง
รถไถอยู่ด้านหลังครับเรียบร้อย
ดำไหนนี่
โชคดีว่ามีกระท่อมปลายนาอยู่ ป๋า
มันล่มพัดแห้งเลย
ในฐานะป๋าเป็นผู้อาวุโสที่สุด ฝนตก อย่างที่มือแลนได้บ่
คิดว่าแดดมาแล้วให้หน่อย
ดี
จะมองเท่เลย
อันนี้ขึ้นมาซื่อๆเป็นบ่
มองเท่ไปได้ไหนนอมอง
มองเท่นี่เท่ไปได้แต่ว่ามอง
ไปว่าได้มันจม
มันติดลมคือเก่า ข้างหน้ามันแห้งข้างล่างมันเปียกอยู่
แมน มันต้องแลนบ่ได้หรอแน่นอน
ได้
ปัก
ไม่ย่างดีมาให้
ตะไคร้ตอนนี้ท่านบ่
นะ
หันปักตะไคร้ตอนนี้ท่านบ่
10 ล้อมันแกนอยู่เข้าเดียว
โอ้ยว่าท่านมันตกมาแห้งแล้วเนาะ
โอเค
เนาะ ผ่านหาลื่น
มันซักอะไรแต่คือเก่าตัว
มันได้แค่ปาดแล้วก็ลงหางเป็นใช่ไหม
ฝนตกครับ ออกได้บ่เฮ้าบัดนี้ ออกได้อยู่ได้เนาะไปทางนี้เนาะ ดินทรายอยู่ ตกแป๊บเดียวท่วมเลย
ว่าจะไหนล่ะแก้เมื่อวานเลยล่ะ
ดูตกแป๊บเดียวท่วมเลยครับ กระบะสะอาดเลย ให้ฝนหยุดก่อนเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ